สดชื่นเต็มอิ่มเต็มคำกันไปอีกแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่ตามตัวหน้าช่องไปเมื่อวานนี้ครับเข้าสองครับยกไปหนึ่งครับกำไรสองตัวเต็มๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของคิโลนาครับทางฝั่งของอัตแลนตาครับหวานเจี๊ยบกันไปเต็มอิ่มเต็มคำเลยและเหมือนที่ผมบอกไปครับในเรื่องของกระแสในเรื่องของทิศทางครับอย่าไปละโมบโลภมากครับให้ไปแค่ rate หนึ่งช่วงตัวเท่านั้นสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่าบาง rate ที่เราจะกดไปเนี่ยอาจจะไม่ข้ามนะครับหนึ่งช่วงตัวคือกำแพงที่ต้องบอกว่าไม่ยกก็กินเต็มครับดังนั้นเมื่อวานนี้มาแค่ สามสอง ครับทำให้ทำได้เพียงแค่ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับสุดท้ายแล้วเราไม่เสียครับและอีกสองคู่เราก็เข้าเต็มๆนะครับกำไรสองตัวเต็มๆกันไปเลยนะครับก็ขอแสดงความดีกับพี่ทุกท่านด้วยนะครับและสำหรับใครนะที่อยู่ในครอบครัวเมื่อวานนี้ครับตัวการันตีนะครับบวกกับชุดโครงการที่วางไว้ให้ครับสดชื่นกันอีกแล้วครับบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่กลุ่มเราเนี่ยนะครับไม่มีสดชื่นแบบนี้อย่างแน่นอนครับไม่พูดพร่ำเพรื่อครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับใต้โปรไฟล์จะมีทางเข้าบอกอยู่นะฮะสำหรับคนที่เข้าอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับบอกเลยครับว่านำเล่นบอลนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไม่ว่าเป็นบอลชุดโครงการครับบอลตัวเน้นตัวการันตีครับบอลสดนะครับยิ่งเป็นสาย สี่สิบห้า นาทีแรกไม่ควรพลาดครับมีให้กดตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ครับเราไปลุยกันต่อนะครับที่สามคู่จากสามลีกอีกเหมือนเดิมนะครับจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้างไปเริ่มกันเลยครับไปเริ่มที่ตัวแรกเลยครับมองที่ศึกคาราบาวคัพอังกฤษนะครับอันนี้จะเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับเชลซีจะเปิดรังต้อนรับการเยือนของนิวคาสเซิลครับแน่นอนครับคู่นี้นัดที่แล้วเนี่ยเป็นทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับที่เปิดบ้านนะครับเอาชนะทางฝั่งของเชลซีไปก่อนนะสำหรับเกมในลีกที่สี่ประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับวันนี้ครับจะกลับกันอ่าจะกลับมาพบกันในศึกรายการบอลถ้วยครับวันนี้เชลซีเองเนี่ยนะครับพวกเขาก็ต้องการชัยชนะเป็นอย่างสูงครับโปเซติโน่ครับต้องการลบล้างคำสาปจากสาริกาดงครับที่โดนนัดล่าสุดถึง สี่หนึ่ง เนี่ยยังไงนะฮะวันนี้เล่นในถิ่นครับสถิติการเล่นในถิ่นก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับพวกเขาเองนะครับกระหายชัยชนะอยู่มากพอสมควรสถิติในการเล่นในบ้านถือว่าค่อนข้างโดดเด่นครับดังนั้นวันนี้ผมไม่ขอเอ่ยทางฝั่งของนิวคาสเซิลเลยนะครับเพราะว่าภาพรวมหรือว่าศักยภาพทีมเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครไปรองใครอยู่แล้วครับแต่พอมามองในเรื่องของแรงจูงใจครับและน้องบอกว่านะครับในเรื่องของนะครับประสบการณ์เชลซีดีกว่าครับดังนั้นวันนี้ขอชี้ไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเชลซีตัวแรกครับและตัวที่สองในครับวันนี้ครับมองที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันได้เลยครับเป็นทางฝั่งของฮอฟเฟนไฮม์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านม่วงด้านดามสตัดนะครับส่วนบ๊วยของตารางเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มของทั้งคู่เนี่ยมาพบกันในช่วงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแม้กระทั่งเจ้าบ้านเองนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับ ranking ที่ดีกว่าก็ตามแต่ว่าภาพรวมเนี่ยในช่วงหลังๆก็เป็นการหนักแพ้หนักเสมอมาเสมอกันนะครับส่วนทางฝั่งของดามสตัดเองนะครับตลอด เจ็ดแปด เกมหลังสุดครับยังไม่สามารถที่จะเก็บชัยชนะมาได้เลยครับแพ้และก็เสมอมายาวๆเลยดังนั้นเกมนี้ครับพวกเขาเล่นนอกบ้านด้วยครับและต้องการมาพบกับทางด้านเจ้าบ้านที่กระหายชัยชนะมากๆวันนี้ครับโอกาสจะเปิดให้เจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์ครับน่าจะบดชัยชนะไปในที่สุดได้อย่างแน่นอนครับเลทที่เปิดมาในวันนี้ครับก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายด้วยนะฮะวันนี้ทิศทางนะฮะกระแสและการได้เปรียบในการเล่นในบ้านของฮอฟเฟนไฮม์ถือว่ายังไว้ใจได้อยู่นะครับดังนั้นวันนี้ครับในช่วงหลังๆที่พบกันมาฮอฟเฟนไฮม์ทำได้ดีกว่าตัวที่สองมองที่ฮอฟเฟนไฮม์ได้เลยครับ และตัวสุดท้ายตัวที่ สาม ในค่ำคืนนี้ครับ มองไปที่ศึก เอฟ เอ ครับนะฮะเป็นคู่ระหว่างของแบล็กพูลนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านพวกด้านฟอร์เรสต์กรีนนะครับคู่นี้ต้องบอกก่อนเลยว่าในเรื่องของฟอร์มนะครับอาจจะไม่ได้ดูแตกต่างอะไรกันมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องของสถิติการเล่นในบ้านครับเจ้าบ้านอย่างแบล็กพูลค่อนข้างโดดเด่น มักจะมีสถิติที่เก็บชัยชนะมาได้ค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้พบกับทางด้านนะครับฟอร์เรสต์กรีนที่ในช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างแผ่วไปเยอะด้วยนะครับอัตรานะครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆนะครับดังนั้นกระแสที่ชี้ให้กับทางฝั่งของแบล็กพูลเนี่ยในวันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เชื่อว่าด้วยการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างดีครับและผลงานของเขาเนี่ยก็ประสบการณ์โชกโชนอยู่แล้วครับแบล็กพูลยังไว้ใจได้มากกว่าผู้มาเยือนอย่างฟอร์เรสต์กรีนเยอะนะครับดังนั้นตัวที่ สาม มองไปที่เจ้าบ้านครับอย่างแบล็กพูลได้เลยครับขอฝากด้วยละกันนะครับสามตัวชัวร์จัดในค่ำคืนนี้ครับตัวแรกมองที่เชลซีครับตัวที่ สอง มองไปที่ฮอฟเฟนไฮม์ครับและตัวสุดท้ายมองไปที่แบล็กพูลกันได้เลยครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมครับทางเขาอยู่หน้าโปรไฟล์เข้ามาติดตามผลงานเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ